หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาพี่ปลาไขมันในเลือดสูงอ่ะ แล้วหมอก็บอกมาอีกว่าเป็นไขมันเกาะตับ โอ้โห จริงๆเนี่ยอยากรู้จังเลยว่า เรามีอาการเตือนอย่างไร เราจะได้ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆวันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะทราบเลยว่า 10 อาการเตือนสำคัญของไขมันเกาะตับเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูก แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา แล้วเรามาฟังกันเลยว่าโห10 อาการเตือนที่เราต้องรู้ของภาวะไขมันพอกตับและไขมันเกาะตับมีอะไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลย ภาวะไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน เรามาดูซิว่ามีปัญหาหรือมีอาการเตือนอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลย ตับเป็นอวัยวะที่สำคัญและมีบทบาทสูงมากในการรักษาชีวิตของเราให้เป็นปกติ อย่างที่บอกเลยว่า ตับจะคอยทำหน้าที่คัดกรองสารต่างๆในร่างกายและปรับสภาพให้เหมาะสมสำหรับการทำงานในแต่ละวัน ในแต่ละอวัยวะรวมทั้งเป็นแหล่งแกะสะสมพลังงานสำรองของร่างกายด้วย ซึ่งหากอวัยวะเช่นตับมีความผิดปกติแน่นอนส่งผลร้ายแน่นอนเลย และที่สำคัญภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งปัจจุบันพบได้ในเกือบทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะในคนอ้วน เป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูง คนที่ดื่มสุราเป็นประจำ คนที่ป่วยเป็นโรคไตไวรัสตับอักเสบ B C หรือจากภูมิแพ้ กลุ่มคนที่ได้รับยาบางอย่างเช่น ยาสเตียรอยด์ยาต้านการอักเสบโอ้โห หรือยาลดไขมันในเลือด รวมไปถึงในกลุ่มคนที่ขาดสารอาหารก็มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดไขมันพอกตับ เนื่องจากตับถูกยับยั้งการทำงานปริยาที่กินบ้าง หรือในกลุ่มคนที่ขาดอาหารหรือดื่มสุรา ไขมันจากเนื้อเยื่อก็จะถ่ายโอนมาเก็บไว้ที่ตับเพื่อใช้เป็นพลังงาน ซึ่งหากตับแปรรูปเป็นไขมันที่ถูกส่งมาไม่ทัน ก็จะเกิดการสะสมไขมันขึ้นในตับ กลายเป็นภาวะไขมันพอกตับในที่สุด โอ้โห ถึงตอนนี้แล้ว คงอยากจะรู้แล้วว่าไขมันพอกตับอาการเป็นอย่างไร เพราะเราจะได้ดูแลตัวเอง เราจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูก พี่แปลในระย้ำคนอ้วน คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงมากๆ แล้วใช้มาหมดมันก็จะไปเกาะตามตับต่างๆ แน่นอนเราจะต้องรู้สึกแน่นอึดอัดท้อง แล้วอาการอย่างอื่นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลย ภาวะไขมันเกาะตับเรียกว่าร้ายมากๆ ที่ต้องบอกว่าร้าย เพราะพี่ปาบอกเลย อาการของภาวะนี้ไม่ค่อยแสดงออกอย่างชัดเจน มีการดำเนินโรคยาวนานเป็น 10 ปี แล้วก็จะตรวจพบว่ามีไขมันพอกตับโอ้ยมันเป็นยังไงเหรอคะ เมื่อไปตรวจสุขภาพเจาะเลือดแล้ว พบค่าเอนไซม์ตับผิดปกติไป ถึงตอนนั้น บางครั้งเนี่ยผู้ป่วยไขมันพอกตับอาจจะมีอาการไม่จำเพาะให้เราเอะใจ เช่น ถ้าจะมีอาการบางอย่างก็อย่างที่เรารู้กันคือ 1. อ่อนเพลียง่าย 2. เบื่ออาหารบางคนกินอะไรไม่ลงก็มันจะกินได้ยังไงล่ะคะ มันแน่นอึดอัดท้องแล้วรู้สึกไม่สบายตัวเลย เพราะฉะนั้นอาการเบื่ออาหารมีแน่นอนในคนที่มีภาวะไขมันพอกตับ 3. ปวดแน่นบริเวณใต้ชายโครงขวา 4. ท้องอืดท้องเฟ้อ 5. ท้องผูกหรือท้องเสียเป็นประจำ 6. คลื่นไส้อาเจียน 7. น้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็ว 8. สีผิวบริเวณท้ายทอยรักแร้และข้อพับดำคล้ำหรือมีสีผิวไม่สม่ำเสมอ 9. ตัวเหลือง ตาตัวเหลืองคล้ายดีซ่าน โอ้โห 10. ในรายที่มีไขมันพอกตับ เนื่องจากฤทธิ์ของสุราอาจสังเกตตัวเองได้ว่าหลังจากดื่มสุราไปสักพัก จะเกิดอาการไม่สบายเช่นปวดท้องบริเวณใต้ชายโครงขวาหนักมากคลื่นไส้อาเจียนอึดอัดแน่นท้อง ซึ่งหากเกิดอาการแบบนี้ทุกครั้งที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็พอจะเดาได้ว่าอาจเสี่ยงภาวะไขมันพอกตับเกือบจะ 100% อย่างไรพี่ปาก็จะบอกเลยว่า 10 อาการเตือนสำคัญที่สำคัญมากๆ ถ้าเรารู้ตัวเรารู้สึกแน่นอึดอัดท้องตาตัวเหลืองรู้สึกโอ้โหมันไม่สบายตัวอาหารไม่ย่อย อาการเหล่านี้เราต้องรีบไปตรวจ แต่ถ้าใครที่ตรวจสุขภาพประจำปี ก็จะพบแล้วว่าเราจะรู้เลยว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่พี่ปรามีเรื่องเล่า มีชายคนหนึ่งก็คือเป็นคนไข้อะค่ะ เขาก็เคยมีอาการที่เรียกว่าตาตัวเหลืองและแน่นอึดอัดท้องมากกินอะไรนี่ก็เรียกว่าไม่สบายตัวเลย ความที่ไม่ได้เจาะเลือดประจำปี ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปหาสมุนไพรไปหาสิ่งต่างๆมา อันนี้พี่ปาเตือนเลยนะ ถ้าใครมีอาการเหล่านี้ต้องไปเจาะเลือดไปตรวจว่าตัวเราเองเป็นอะไร แต่ถ้าเราไม่เจาะเลือดไม่ตรวจสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คืออาการเหล่านี้ ซึ่งเคสนี้กว่าจะมาตรวจไขมันเรียกว่าเกาะตับสูงมาก เนื่องจากไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารและที่สำคัญมากๆไปทานยาสมุนไพรต่างๆมา พี่ปลาจึงบอกเลยว่า 10 อาการเตือนที่มาพูดในวันนี้ขอให้เข้าใจกันและกลับมาเช็คตัวเองให้ได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ดีพี่ปลาบอกเลยนะว่าภาวะไขมันพอกตับสามารถป้องกันได้ วิธีป้องกันไขมันพอกตับคือ 1. รับประทานอาหารทุกมื้อไม่อดมื้อใดมื้อหนึ่ง อย่าอดนะคะ โดยหลักเนี่ยเราจะต้องทานมื้อเช้ามาก มื้อเที่ยงเบาหน่อยแล้วก็เลี่ยงมื้อเย็น คือกินมื้อเย็นให้น้อยกว่ามื้ออื่นๆ 2. เราต้องควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่อ้วนจนเกินไป อันนี้สำคัญ การรับประทานอาหารถ้าเราควบคุมน้ำหนักได้เราก็จะไม่อ้วนจนเกินไป ข้อที่ 3 หากอ้วนควรลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี โดยลดน้ำหนักลงประมาณ 1-2 กิโลกรัมต่อเดือน 4. พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เช่นน้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้บรรจุกล่อง 5. ลดการบริโภคไขมันอิ่มตัว เช่น ไขมันจากสัตว์ เนย กะทิ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม เพราะจะทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มอย่างรวดเร็ว 6. ลดพฤติกรรมการกินจุบจิบ โดยเฉพาะพวกขนมต่างๆ 7. หลีกเลี่ยงการกินอาหารเค็มจัด มันจัด เปรี้ยวจัด หรือหวานจัด แต่ควรกินอาหารรสชาติกลางๆ 8. กินผักผลไม้ให้มากขึ้น 9. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ 30 นาที 10. พยายามไม่ดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดรวมทั้งการสูบบุหรี่ด้วย 11. หลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยไม่จำเป็นโดยเฉพาะอาหารเสริม 12 สำหรับคนอ้วนโดยเฉพาะผู้ที่ลงพุงการรักษาระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดสูงที่สำคัญมากๆ คือให้อยู่ในเกณฑ์ปกติมากที่สุด 13 ตรวจเลือด หรือตรวจสุขภาพประจำปี อย่างน้อยปีละ1ครั้ง โดยเฉพาะผู้ที่เรียกว่ามีอายุเกิน 35 ปี 14 เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยต้องหลับให้ได้ 5-6 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะในภาวะปัจจุบันหลายคนเครียดพักผ่อนน้อย ทำงานเรียกว่าหนักหักโหม อันนี้ต้องระวังสุขภาพของเรามากๆ เนื่องจากถ้าร่างกายของเรามีความผิดปกติอยู่แล้ว แล้วเราพักผ่อนไม่เพียงพอเราเครียด มันก็จะทำให้อาการต่างๆนี้เป็นมากขึ้น สิ่งเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยสุขภาพสำคัญที่สุด มันไม่สามารถเรียกกลับมาได้ ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดี ไม่ว่าเราจะหาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็ไม่สมควร เรียกว่าเจ็บป่วย แต่ไม่สามารถใช้เงินได้ อันนี้สำคัญ และแน่นอน ภาวะไขมันพอกตับเป็นภัยเงียบ มักไม่แสดงอาการให้เรารู้ให้เราทราบล่วงหน้า ดังนั้นการป้องกันโรคที่ดีที่สุดคือ พยายามดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี หากอ้วนก็ลดน้ำหนักให้สำเร็จ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่รวมถึงหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีด้วย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่า ถ้าใครมีความคิดเห็นใดๆเขียน ลงในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาและแน่นอนค่ะถ้าใครสนใจทำ YouTube พี่ปลามีเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์สามารถทักถามปัญหาต่างๆได้ พี่ปลาพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วเรามาลุยพร้อมกันมาดูแลสุขภาพด้วยกัน เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาดูแลสุขภาพพร้อมกับพี่ปลาลุย1000X ค่ะ